ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับสำสำหรับ เอ่อวันนี้วันที่สองเมษายนนะครับ ครับสองเมษาหกห้านะครับฟ้าฝนกำลังมานะครับ ครับฝนกำลังตกนะครับสำหรับพิกัดผมอยู่นะครับ เอ่อบ้านเจียดตำบลเจียดอำเภอเขมราฐนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฝนมาสองมื้อแล้วนะครับ ครับก็มีพี่มีน้องครับเพิ่นสอบถามแล้วก็ เอ่อทักทายเข้ามานะครับถามถึงเมล็ดพันธุ์นะครับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับข้าวนาปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เอ่อหลังจากเปิด แบ่งปันไปรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ครับเหลืออยู่ประมาณนี้ นะครับก็ประมาณจักสามสิบกระสอบนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป่าทำความสะอาดนะครับ ครับสามสิบกระสอบก็จะ เอ่อ ของเจ้าของเองครับ ของพ่อก็จะเอาไว้นำแหน่นะครับอันนี้คือยอดรวมทั้งหมดนะครับ สำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ครับกับประมาณนี้นะครับเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ครับก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับก็ เอ่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาได้นะครับเบอร์ศูนย์เก้าสามนะครับ สองสองเจ็ดแปดเก้าแปดห้านะครับศูนย์เก้าสาม สองสองเจ็ด แปดเก้าแปดห้านะครับหรือว่าจะเอ่อ แอดไลน์มาก็ได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ ครับสำหรับ เอ่อ <coughs> บางคนบ่สะดวกทางนี้ก็ ทักมาทางเฟซก็ได้นะครับกับชื่อเฟซหมิงพันธุ์เผือกนะครับแล้วก็คอควายจุดคนเลี้ยงควายนะครับ ครับเข้าไปคำว่าหมิงพันธุ์เผือกนะครับ คอควายจุดคนเลี้ยงควายนะครับเอ้ยครับแม่นแล้วครับ <coughs> ครับสำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับกับเป็นพันธุ์ต่อยอดจากกขหกต้นเตี้ยธัญศิรินนะครับก็คือเพิ่มความหอมเข้าไป นะครับสำหรับพี่น้องเอ่อที่กำลังหาอยู่นะครับจะเป็นข้าวเตี้ยแต่ว่าจะเป็นคนละพันธุ์กับอีเตี้ยบ้านเฮานะครับ ครับสำหรับอีเตี้ยบ้านเฮาก็จะเป็น เอ่อพันธุ์ธัญศิรินนะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ต่อยอดนะครับก็คือ เพิ่มเติมความหอมเข้าไปนะครับสำหรับราคาก็อยู่ส่ำเก่านะครับราคาเก่าราคาเดิม นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ครับไก่ไก่หัวใจเดียวกันนะครับสำหรับ เอ่อ ขั้นตอนการจัดส่งก็ เอ่อพี่น้องก็ โทรมานะครับหรือว่าทักมาสอบถามรายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าสนใจนะครับ เอ่อผมก็จะส่ง เอ่อพี่น้องให้พี่น้องก็ส่งชื่อที่อยู่มานะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ นะครับ ผมก็จะ เอ่อส่งเลขที่บัญชีไปให้นะครับก็คือจะบ่มีบริการปลายทางนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ <coughs> มันจะเกิดปัญหานะครับยามเพิ่นไปส่งนะครับบางครั้งบางทีพี่น้องเฮาบ่อยู่นะครับอยู่นำไร่นำนานะครับมันก็จะเกิดปัญหานะครับซึ่งหลายหลายปีที่ผ่านมาก็จะเกิดปัญหาประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างผมบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจอิหยังมากมายนะครับแค่เฮ็ดด้วยใจรักแล้วก็เฮ็ดเพื่อพี่น้องแบ่งปันกันไปเอ่อบ่บ่หลายนะครับบ่หลายนะครับก็หลังจากที่พี่น้องส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมานะครับผมก็จะส่งเอ่อเลขที่บัญชีให้นะครับพี่น้องก็โอนเงินเข้ามานะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะครับเฉลี่ยก็จะตกประมาณกิโลหนึ่งประมาณสี่สิบบาทนะครับครับเพราะว่าบางคนก็ค่าส่งอยู่ไกลก็ค่าส่งหลายนะครับก็เฉลี่ยกันไปนะครับก็คือเอาราคาเดียวกันไปเลยนะครับหลังจากที่โอนเงินแล้วผมก็จะทำการเอ่อเป่าทำความสะอาดข้าวนะครับเป่าแล้วก็จะจัดแพ็คนะครับจัดแพ็คแล้วก็จะเขียนชื่อที่อยู่พี่น้องลงในกระสอบนะครับแล้วก็จะส่งให้พี่น้องเบิ่งว่าเอ่อชื่อที่อยู่ถูกต้องบ่นะครับครับหลังจากนั้นก็จะไปส่งให้นะครับสำหรับการส่งก็จะเป็นการฝากส่งแบบโลจิสติกนะครับทางไปรษณีย์นะครับก็คือบริการฮอดบ้านคือเก่านะครับคือกันกับเอ่อบริการของเอกชนนะครับครับซึ่งเพิ่นก็เป็นบริการนี้มา สองสาม ปีแล้วนะครับก็คือใช้ระบบนี้อยู่นะครับครับสำหรับพี่น้องที่เอ่อสนใจนะครับก็ทักทายมานะครับสอบถามมานะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากบอกพี่น้องนะครับว่าเอ่อโอนเงินก่อนย้านบ่ได้ข้าวบ่ได้ของนะครับตัวนั้นพี่น้องเอ่อตัดปัญหานะครับได้เลยนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดมานะครับ สี่ห้า ปีแล้วนะครับครับท่านบ่มีความซื่อสัตย์นะครับหรือว่าเอ่อเฮ็ดนาบนหลังคนนำกันนะครับเฮ็ดนาบนหลังเกษตรกรนำกันนะครับคงจะบ่อยู่ได้ปานนี้นะครับเพราะว่าทุกมื้อนี้มันเช็คง่ายนะครับไผเฮ็ดหยังก็คือเอ่อแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปซีเรียสหรือว่าบ่ต้องไปใส่ใจนะครับตามสโลแกนผมนะครับโอนปุ๊บนะครับจัดส่งปั๊บรอรับได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนะครับบ่เฮ็ดนาบนหลังพี่น้องนำกันคือกันนะครับอันนี้ขอการันตีได้นะครับว่าเฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับความซื่อสัตย์นะครับใจเขาใจเรานะครับครับผมบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจนะครับก็คือเฮ็ดแค่เฮ็ดด้วยใจรักแล้วก็แบ่งปันพี่น้องนะครับท่านพี่น้องท่านใดสนใจก็อ่าแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับรายละเอียดก็พี่น้องก็ค่อยศึกษาเบิ่งนะครับทางเน็ตทางหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็สนใจก็ทักทายมานะครับเหลือซ้ำนี้นะครับปีนี้เหลือซ้ำนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ฟ้าวนะครับ เพราะว่าฝนกำลังเริ่มมาแล้วนะครับฝนกำลังเริ่มมาแล้ว นะครับสำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ กระสอบละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมค่าจัดส่งนะครับราคานี้คือพร้อมราคาส่งนะครับ โอเคครับสำหรับพี่น้องที่ สอบถามมากะประมาณนี้นะครับ กับยังมีเหลือนะครับยังมีเหลือ นะครับอันนี้เปิดรอบที่สองนะครับหลังจากรอบแรกกับเปิดไป แล้วรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมเปิดรอบที่สองนะครับ กะ ช่วงนี้กะ มันจะเข้าเอ่อ เวลา หว่านเข้าแล้วนะครับฝนมารอบหนึ่งรอบสองนะครับก็เห็นพี่น้องสอบถามเข้ามานะครับก็ขออนุญาต เอ่อแจ้งข่าวนะครับ นะครับมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใดสนใจก็ โทรมาหรือว่าทักมานะครับก็ดีก็ทักมาก็ได้นะครับจะได้คุยกันง่าย นะครับเพราะว่ามันก็เป็นการสื่อสารกันทาง เอ่อ โลกโซเชียลนะครับก็จะมีเอกสารหลักฐานในการจัดส่งในการโอนนะครับก็คือให้ทุกคนสบายใจนะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับมันก็จะง่ายนะครับมีเอกสารมีหลักฐานการโอนเงิน นะครับมีหลักฐานการส่งนะครับจะได้ตามถึกนะครับต้นทางปลายทางนะครับทุกมื้อนี้มันง่ายแล้วนะครับ ครับสำหรับพี่น้องท่านใดเอ่อ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่บ่สะดวกนะครับ เอ่อในการ โอนทางเน็ตนะครับก็ เป็นการเอ่อโอนทางตู้ก็ได้นะครับหรือว่า ให้ผู้เพิ่นมีเงินในบัญชีโอนให้ก็ได้นะครับกับผมก็จะติดต่อกับ กับเจ้าของเพิ่นให้ก็ได้นะครับเพราะว่าก็มี มีหลายเคสนะครับที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่น เอ่อบ่สะดวกทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ค่อย ค่อยคุยกันอีกเทื่อนึงก็ได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ขอขอหกตุ้มเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ สำหรับปีนี้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ครับถ้าใดสนใจก็ อ่า ทักมาโทรมานะครับย้ำเบอร์อีกทีนึงนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับหมิงพันข้าวนะครับ ครับทักมาก็ได้นะครับโทรมาก็ดีนะครับ บางครั้งบางที่โทรมาผมก็อาจจะไม่ได้รับนะครับบางทีก็ เอ่อเฮ็ดภารกิจการงานอยู่นะครับก็สะดวก ทักมาจะดีกว่านะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ